อันนี้ดอกหอมเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าหอมที่นี่ข่อยจำชื่อบ่ได้อีหลีพี่น้อง แต่ว่า เอ่อ เป็นหอมป่าคือกัน นี่ อ่อมแซ่บแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่ กำลังเก็บเลยค่ะจักหน่อยกระเทียมป่าก็ได้คล้ายๆกันกระเทียมป่าน่ะ เพิ่นก็สิออกแบบช่อแบบนี้คือกันพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้เก็บแล้วเห็นบ่เอ้อเบิ่งเบิ่งหมากเพิ่นพี่น้อง เต็มเลย เต็มเลยค่ะ อันนี้คือป่าน้อยๆเด้อนี่ อืม เห็นบ่เพิ่นสิเป็นนั่นหัวคือหัวหอมนี่พี่น้อง อันนี้ยังเก็บได้อยู่นี่เห็นบ่โอ้ยคือสิออมแซ่บพี่น้อง ดอกเป็นป่าอยู่ แต่ว่าพวกนี้เพิ่นสิบ่ค่อยงามปานใดเนาะ เห็นบ่แต่ว่าดอกนี่โอ้ยออมแซ่บคักพี่น้องเอ้ย โอ้ยตายแล้วถ้ามีผู้ใดอั่น พี่น้องอยู่ใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หือหอมพี่น้องโอ้ยแซ่บเด้นี่ กำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย หือหอมคักพี่น้อง ออมใส่ไก่ใส่หมูแซ่บ มื้อนี้เป็นเป็นดงอยู่ค่ะ เป็นดงแต่ว่าเพิ่นบ่งามเนาะ บ่งาม <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้อสำหรับคลิปนี้อีหลาลาไปก่อนน้องดามาจอบ <laughs> เพิ่นอยากไปบาย <laughs> มาจอบอยู่ข้างหลังสวัสดีค่ะพาไปย่างเที่ยวมื้อนี้อากาศดีพี่น้องโชคดีหมานมากเนาะมื้อนี้บ่มีฝน มีฝนยามมื้อเช้าแค่แป๊บเดียวเนาะแล้วก็มื้อนี้อากาศดีน้องดา สิบสามองศาพี่น้องใส่แก้เสื้อแขนสั้นแล้วค่ะ <laughs> พ้อกันใหม่พี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะ